สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราก็มาเก็บตกบรรยากาศหลังเกมของทีม เจ ที กันนะครับ ซึ่งสาวๆของ เจ ที รวมทั้งแนนทัดดาวนึกแจ้งของเราด้วย เมื่อจบเกมการแข่งขันนะครับ ในนัดที่หนึ่ง วันนี้ก็ได้มีการใส่เครื่องประดับหัวแบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มายืนให้แฟนๆของพวกเธอได้ถ่ายภาพกันครับ ซึ่งแนนน่ารักมากๆเลยนะครับ มีการใส่เครื่องประดับหัวแล้วชูสองนิ้วด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ น่ารักมากๆเลย ซึ่งแนนก็ยืนข้างๆกับเพื่อนญี่ปุ่นครับในทีม รวมทั้งโลด้วยนะครับ ซึ่งเป็นต่างชาติอีกหนึ่งคนของทีม เจ ที โมเมนต์สีสันบรรยากาศสุดอบอุ่น น่ารักน่ารักเราก็มีให้เห็นนะครับ เห็นแล้วชื่นใจจริงๆครับ สาวไทยของเราฝีมือสุดปัง ได้ไปโลดเล่นในลีกต่างประเทศกันรัวๆเลยนะครับ สำหรับสาวไทยรุ่นใหม่นี้ ก็ถือว่าทุกคนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ขอให้ทุกคนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในนัดถัดๆไปครับ คนไทยรอเชียร์อยู่ครับ